All New 2023 นะครับ ติดตั้งปุ่มกดสตาร์ท ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น ก็ใส่ ตัวนี้ใส่ปุ่มตรง ตำแหน่งเหมือนปุ่มแท้เลยนะครับ มาพร้อมรีโมท2ตัว รีโมท smart key ทรงอีซูซุเลยนะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานปุ่มก็ สั่งสตาร์ท กดปุ่มบนค้างไว้นะครับ ประมาณ 3-4 วินะครับ แล้วก็จะสตาร์ท ดับด้วยรีโมทนะครับ รุ่นนี้สามารถดับด้วยรีโมทได้ตลอดเวลาครับ กดปุ่มบนค้างไว้เหมือนกันนะครับ หรือเราจะสตาร์ทด้วยปุ่มนะครับ สตาร์ทด้วยปุ่ม กด ถ้าไม่เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทแช่ ประมาณ 3-4 วินะครับ สตาร์ทด้วยปุ่มสามารถดับด้วยรีโมทได้นะครับ รุ่นนี้ กดดับด้วยรีโมท กด ปุ่มเดิมนะครับ บนค้างไว้ วิธีการสตาร์ทด้วยปุ่มจะสตาร์ทได้2แบบนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกกดปุ่มแช่ แต่ถ้าเหยียบเบรก กดแล้วปล่อยเลยนะครับ การดับก็เหมือนกันนะครับ เหยียบเบรก กดแล้วปล่อยเลย แต่ถ้าไม่เหยียบเบรกก็กดปุ่มแช่เพื่อดับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เราจะมีระบบ safety ให้นะครับ ถ้ากรณีถ้า เราไม่ดึงเบรกมือนะครับ แล้วกดสตาร์ทด้วยรีโมท จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เงียบนะครับ ระบบเครื่องยนต์จะไม่สตาร์ท แต่ถ้าเราดึงเบรกมือนะครับ ดึงเบรกมือขึ้น กดสตาร์ท นี้สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทสามารถกดดับด้วยปุ่มได้ สตาร์ทด้วยปุ่มก็สามารถกดดับด้วยรีโมทได้นะครับ แต่ถ้าไม่ดึงเบรกมือต้องการสตาร์ทด้วยปุ่ม สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กด สตาร์ทได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นระบบ safety ของทางร้านเรานะครับ ป้องกันลูกค้าลืมดึงเบรกมือ แล้วกดสตาร์ทด้วยรีโมท ถ้าคาเกียร์ไว้รถอาจจะพุ่งได้นะครับ ตัวนี้มีระบบ ล็อกปลดล็อกออโต้นะครับ ล็อกออโต้เมื่อถือรีโมทห่างรถนะครับรถก็จะล็อกให้เลยออโต้ ห่างจนกว่าตัวกล่องจับสัญญาณรีโมทไม่ได้นะครับ รถก็จะล็อก แต่ถ้าเราถือรีโมทเดินเข้ามาใกล้ ตัวกล่องสามารถจับสัญญาณจากรีโมทได้ก็จะคลายนะครับ นี่สัญญาณหายแล้วครับ รถล็อกกลับเข้ามา ใกล้รถจับสัญญาณได้คลายล็อก ในชุดนี้ก็จะมีกุญแจสำรองฉุกเฉินให้นะครับ กุญแจก็จะเสียบอยู่ในนี้นะครับสามารถใช้เปิดประตูได้นะครับไขเปิดประตูได้เหมือนเดิม การติดตั้งก็รุ่นนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ท่านไหนสนใจติดตั้งนะครับติดต่อมาได้ที่ 0926242592 นะครับหรือว่าเพจ NF ประดับยนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ